ถ้าคุณกำลังมองหาร้านรับกดผลแล้วก็ผมขอแนะนำชูกิสโต้และรับกดพลทาวน์และกดเกมพาร์ทแมปบอฟฟตและรับกดเพชรแมปออสตาเลสคุ้มบริการรวดเร็วถึงใจนะครับผมเลทสูงสุดถึงเลทแปดถึงเลทเก้ากนเลยทีเดียวนะครับผมโอเคสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านนะครับผมขอแนะนำชูกิสโตเลยนะครับผม แบร์ช็อปบริการกดผมแมปบอฟฟตเลดแปลเลดสุุมและสุดคู่และมีบริการกดเพชรแมปออสตาแล้วก็มีบริการอื่นๆมากมายนะด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สามารถใช้บริการได้ก็อย่าลืมไปใช้บริการที่แบร์ช็อปกันนะครับผมเซมิช okay, ็อปละแลฟาร์มบริการดีรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นแมปบอฟฟตชินบิลิฟคิงพิทราคาฟาร์มถูกและจําหน่ายไก่ตันแมปบอฟฟตและอื่นๆอีกมากมายสามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ดิสคอร์ดใต้ล่างคลิปกันเลยนะครับผมโอเคครับยินดีต้อนรับรายการคิงโคกสัตว์เหมือนเดิ แจกคอมโบดาบชชุยกันเลยนะครับผมก็เป็นดาบที่เขาฮิตเล่นกันมากนะครับเอาไว้ล่าข้าหัวแบบที่ผมเห็นเห็นมาคือแม่งเอาไว้ล่าข่าหัวแบบเห็นแบบแม่งก็เอาไปล่าอย่างเดียวเลยนะเ,เจ้าดาบชิชุยนะผมก็มีคนขอมาด้วยนะว่าให้สอนเจ้าคอมโบดาบชิชุยกันหน่อยนะครับผมโอเควันนี้พี่ก็จะมาจัดให้ตาคาขอเลยนะผมก็คือที่ถามว่าทาไมพี่ไม่ค่อยลงคลิปเลยหรือแบบนานทีลงทีก็เพราะว่าไม่ค่อยว่านะผมก็มีงานส่วนตัวอยู่นะครับผมโอเคเราไม่พูดมากทำอะไรเลยนะครับผม ่วนใครที่กำลังตามหาเจ้าดาบชิคุยนะผมก็หาต่อไปนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่อยากได้ดาบชิคุยมากเลยนะเป็นดาบที่พีพดีมากนะระดับหนึ่งเลยนะผมก็ขอยกให้เป็นตอนนี้นะส่วนตัวนะพี่คิดว่าน่าจะเป็นันดับหนึ่งของดาบที่เขาฮิตกันมากนะในการล่าข้าวหัวนะครับโอเคนะก็ผมว่านะมันล่าข้าวหัวดีกว่าเจ้าดาบดาบเบทหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่ คนนะว่าจะเอาดาบอะไรไปล่านะครับโอเคในีความคิดเห็นส่วนตัวนะพี่ใช้ชิวยดีกว่านะครับเพราะดาบเบ็ดมันไม่ใช่ดาบเมนพี่พี่เล่นไม่ค่อยเป็นด้วยนะโอเคเราไปพูดถึงของแต่งกันเลยนะครับผมตอนแต่งสำหรับสายดาบพี่ยกให้เป็น3าอย่างนะครับผมอันแรกเลยนะครับเราไปดูกันที่เจ้ากล่องอุป t ร r y กันก่อนเลยนะครับผมอันแรกที่ผมแนะนํานะครับผมก็เป็นเจ้าสว่างกัสเซตน,น,นี้เลยนะครับผมก็ถามว่ามันเป็นดียังไงนะเราไปดูเจ้าเนิร์ดกันเลยนะครับโอเคเรามาดูกันเลยนะ มันบอกว่ามันจะบวก25ความเร็วนะครับแล้วก็บวก5%สรับดาเมจแล้วก็8%สรับการคูลดาวทั้งหมดนะครับแล้วก็8%สรับดีฟน n ์แล้วก็8%ือ8%ของเลือดทั้งหมดก็คือ250เอนเตอร์จีกับ250ฮิลนะครับผมก็ถ้าเราถ้าผมแปลผิดอะไรก็ขออภัยด้วยในนที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคลินพันธนะโอเคเราไปดูอันดับที่2กันเลยนะครับว่าขอนแต่งอะไรนะโอเคเราถอดสว่งกัปเัตทีมไปก่อนนะเราไปหยิบเจ้าซีบาแคปมาเลยนะอันนี้ก็ของเป็นของดีในการล่าหัวดีอีกชิ้้นนนนนึงเเเลยยะะุจา โอเคนะครับมันก็จะบอกว่ามันจะบวกแบบมันจะบวก10%บเปสำหรับดาเมจด,ดาบนะครับแล้วก็15%บหาสำหรับการคูดาวของผลไม้ปีศาจนะครับแล้วก็500 Energy กับ100ฮิลนะครับผมก็ของนี้ดีนะครับเอาไว้แบบล่าข้าวัวกับดาบแับเจ้าแบบผลทุกผลมันก็คูดาวว่าต้อง15%ก็ถือว่าเยอะพอตัวนะครับผมโอเคเราเก็บทีบ้าคแคปไปนะชิ้นที่3นะครับสำหรับสายดาบขอยกให้เป็นเจ้า Warrior e h e m ์ l e t t o นะครับผมผมรู้สึกว่าอ่าน Warrior e Hemeletto นนี่มัรู้สึกวกนะอร์ริเอ่่านชือแบบนี้รนะ์ เรามาดูกันนะว่ามันบอกมันบอกว่าอะไรบ้างมันจะบอกว่ามันบวก12.5ดาเมจนะเยอะที่สุดในเกมนะครับดาเมจสำหรับเจ้าหมัดกับดาบนะครับผมก็เยอะที่สุดเลยในเกมเลยนะเจ้าวอิเออร์เฮมเลตโตนะครับผมก็อ่านอย่างนี้นะครับผมใครมีประเด็นกับผมก็ไม่เสียงนะครับเขาก็แบบเออก็เก่งนะเออผมก็อยากอ่านอย่างเงี้ยก็อ่านของผมมาแล้วก็บวกแล้วก็จะบอกว่าบวกห้าใบสำหรับคููดาวหมัดแล้วก็ดาบนะครับผมโอเคเราเก็บอันนี้ไปนะ ส่วนตัวแล้วพี่ขอยกให้เป็นเจ้าวอนกัสเซตนะครับเป็นเดอะเบสนะครับผมของทุกสายนะครับที่จะเล่นสายผลสายปืนสายดาบก็เล่นได้นะผมคือของเดอะเบสจริงนะเพราะว่ามันโบวกถึงแปดเปอร์เซ็นต์สำหรับดีเฟนต์แปดเปอร์เซ็นต์สำหรับทุกอย่างเลยนะโอเคเราไม่พูดมากพัคนะครับอันนี้เราก็จะมาต่อคอมโบกันเลยนะครับผมโอเคคอมโบแรกนะครับผมก็ขอเป็นคอมโบที่แบบวันช็อตนะมันก็แบบมันต้องเล่นแบบ เรวดเร็วนะครับในการทำวันช็อตนะครับอันนี้พี่ก็เอาตัวไก่ทดลองมานะครับผมก็เป็นเพลินิ้นหน้าโง่นะครับผมโอเคแล้วก็อย่างแรกนะครับผมขอใช้ผลดัในการคอมโบนะครับทุกคนจะใช้ผลอะไรก็ได้เหมือนกันนะปร๊บดูดมาใกล้อย่างนี้นะยิ่งใกล้ยิ่งดีนะผลดักก็ยิงไปสิป้วป้าวปั๊บหันสวนต่ออย่างนี้นะชนนับแล้วก็โตมาตุ้มอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับผมคือทุกคนฝึกเขาเรียกว่ากด R นะครับกด R แล้วก็สกิล X ซเปิร์แมทนโดนนะครับผมมันทำได้นะครับอย่างเช่นเราแบบ พี่ๆผมใช้อาไปแล้วครับทาไงดีแล้วก็เอาผลดักกดมาแล้วก็กดย็งก็ได้เช่นกันนะผมโอเคบางทีมันอาจจะกดเอฟมาแล้วมันสกิลไม่ได้นะให้เรากดแดดแล้วก็สกิลก็ได้เช่นกันนะผมโอเคเราไปดูคอมโบที่2กันเลยนะฮะโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นคอมโบที่2นะครับผมก็สกิลเอ็กมาใกล้ๆอย่างนี้นะฮะยิงไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บโดดอย่างนี้นะับผมก็อันนี้แบบทําให้ศัตรูหรือเลือดอยู่ประมาณนี้แต่ยังไม่ตายนะผมอันนี้ แลอาจจะรีบร้อนทาไปเร็วๆนะครับผมเพราะว่าเราโซกับอย่างนี้เราก็สามารถสกิลจับได้เลยนะโอเคเราเอาใหม่กันนะเมื่อกี้พี่ทำเฟลคอมโบนะครับผมโอเคนะอันนี้ก็เป็นคอมโบที่2นะครับผมโอเคเรามาดูกันเลยนะทำยังไงนะอย่างแรกเรากด x ดูดมาใกล้ๆนะครับแล้วคาบูชายิงไปนะครับแล้วก็สนชนอย่างนี้นะแล้วก็หันสวนปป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 กด F ออย่างนี้นะดูใกล้ๆอย่างนี้แล้วก็สกิลตูมอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผม คือถามว่าศัตรูตอนนั้นมันก็พี่เข,ข,ข,ขาคงไม่ยืนแช่เราแบบแช่นานๆแล้ว,ลวเ,รเราเราก็แบบกด F หนีไปแล้วนะครับอือันนี้เอาคอมโบที่สองนะครับถามว่าเราจะไม่ดุอย่างนี้ก็ได้ใช่ได้ไหมครับพี่ก,ก็ได้เช่นกันนะครับเราสามารถแบบหลังจากที่เราสกิลเซตเสร็จเราก็สามารถระเบิดอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมโอเคเราไปดูคอมโบที่3กันเลยนะมันไอ้คอมโบที่สามนี่ผมแบบคือมันไม่ตายตัวนะไอไอมโบที่สามนะโอเคนะครับเรามาดูคอมโบที่3กันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมโอเค คอมโบที่สามของผมเป็นซูปเปอร์แมนเปิดนะครับผมเออดาร์เปิดนะครับแล้วก็ซูปเปอร์แมนต่อยเลยนะอย่างนี้นะคนสกิฟฟมาชนอย่างนี้นะแล้วก็ปาไปคนระับปึกคือเราต้องน้นแบบเขาเรียกว่าแบบต่อคอมโ,โบอย่างนี้นะผมคือถ้าสามารถคือถ้าถามว่าคอมโบเมื่อกี้สามารถทำบนฟ้าได้ไหมก็ทําได้นะผมเดี๋ยวพี่ทําให้ดูนะไปอุ้ย,อ,ยอันนี้ก็เดินไปไกลนะผม คือถ้าเราแบบมือไวพอนะเราก็สามารถชนศัตรูมันอยู่ใ,ใกล้เราแล้วเราก็ดูดต่อได้นะผมโอเคถามว่าทํายากไหมก็ยากพอควรน,นะอันนี้เอาไว้ทําบนฟ้านะผมแนะนําเลยนะเดีย๋ยวพี่รอสกิลคูดาพี่ทาให้ดูนะว่าทํำยังไงนะบนฟ้านะปึ๊บดูดูดๆๆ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 ูดูดูดูสกิลชนสกิลเอ็กซ์นี่เห็นไหมโดนบนฟ้านะผมเราสามารถสกิลให้โดนบนฟ้าได้อย่างนี้นะตายซะนี่นะมันตีตายเลยนะผมโอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับคอมโบชุยๆนะผมต่อไปนะพี่ก็จะแบบถ้าคลิปนี้ถึงประมาณสัก20ไลค์พอแล้วพี่ไม่ค่อยเอาเยอะนะครับผมเพราะว่าคลิปไม่ค่อยลงนะครับเพราะว่าไม่ค่อยว่างนะครับผมก็จะหาเวลาว่างมาทํานะถ้าแบบ20ไลค์ครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนแจกสูตรฟาร์มเตรียมอัปเดตหน้าเลยนะอัปเดตสิบสี่นะผมไม่แน่ใจว่าฟิชแมนคาราเต้หรือเจ้าอิเล็กโตรที่กำลังจะมานะผมพี่จะฟาร์มโชคร้อยมาร์สเลยนะผมด้วยมือเปล่านะครับแล้วพี่จะมาแจกเทคนิคการฟาร์มที่พี่ใช้อยู่ทุกวันนี้เลยนะครับผมโอเคเราไปดูไฮไลท์ ชุ่ยกันเลยดีกว่านะครับผมก็เป็นไฮไลท์ที่พี่ตัดโคตรนานด้วยับแต่เป็นการตัดใหม่ๆด้วยนะครับพี่มีเสียงเอฟเฟกต์เอ็นนะผมโอเคโอเคนะสำหรับลคลิปนี้ก็ขอให้มีสตรักัอคลิปนี้นะครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วนะครับทุกคนจุ๊บจุ๊บ Just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me gon see success in me, you ain't seen no rest. In I just me. wanna be the best in what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. I won't give up, still gonna fight until I've won. They say I'm way too upset. Yeah, I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me. I got some success in me. Ain't seen no rest. I just wanna me. be the best at what I know. Better than the rest. Just watch me, grow Put me to the test and watch me go. This is my quest. I'ma make it known. They call me obsessive. Oh, I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though. so ain't gonna lie. Life's tough. Try to get by. Life's rough. Try to do it right. It's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I won. They say I'm way too obsessed. And